สวัสดีค่ะวันนี้ได้รับผัดเผ็ดปลาดุกแล้วนะนึกว่ากล่องอะไรมาไม่ได้ดูเลยตะมอกบอกกล่องอะไรวะฉัน
ผัดเผ็ดปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุก ค่ะน้องแจ๊ดเอาไปสอง
ค่ะ อ้าว
ฮะ
มันมันคือเป็นจังซี่
น้องแจ๊ดหนึ่ง
ฮะ
น้องแจ๊ดได้อันหนึ่ง
มันจะได้อันหนึ่ง
เออช่างวาหนึ่งประโดนหนึ่ง
เอาอันมันซีนแล้วนี่ก็ซีน ฮัดฮัดนี่
อืมเอาเลยเอาตัวไหนก็เอา
เลือกเอาก็ได้ เอาตัวนี้ ฮะ เอาตัวมาซีนฮัดนั่นแหละ
อันนี้ไปให้นุชให้ช่างวาให้ประดอน
ได้คนละถุง
เออ
ขอบคุณค่ะผู้คนผู้ใดเอฟให้
แม่พัด แม่พัดแม่พัดแพร่บ่
เอา ต่อ
เอาเลือกเอา
เลือกเอาสิ เนี่ยจะตุ้ยน้ำอันนี้ก็ดิยกขวาเอาได้อันนี้ก็ดิ
ค่ะขอบคุณ
บอกเธอบ่เธอก็ยกขวาเอาติ หืม
ขอบคุณแม่พัดพัดแพร่หรือเปล่าพี่เด ที่เมื่อคืนน่ะ
แม่พี่พัดเท่แม่พัดเท่ขอบคุณค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
แม่พัดค่ะเอาอันได้ถุงบ่ถุงเซ็ตบ่
เออ
ได้ถุงเซ็ตขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะ
เอา
มาได้กี่อย่างแล้วเนี่ย
<sighs> เหนื่อยจังได้กับข้าวแล้ว
ฮ้อนค่ะ ฝนละตก ฝนจะตกไหม
นะให้ประดอน
อร่อยสุดๆกินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ย
แต่มาเอาขึ้นไปให้มันหน่อยสิ
เราไม่ลงมาบ่เจ๊ดอน
ไอ้นุช
เมื่ออื่นก็ได้
ค่ะ
มาเอาไหน จะขึ้นไปให้ สองอันนี้ป่ะ
อืมอันนี้ของ ประดอน ค่ะอันนี้ของประดอนกับของช่างวา
แม่เขานอนหรือเปล่ายังไม่เอา
ยัง
มันขี่รถขึ้นไปเบิ้งดู อยู่รถอยู่นอกกันการออก
ให้เจ็ดขึ้นส่งนะ หุงข้าวเจ้าไม่รู้จะสุกหรือเปล่านึ่งใส่ซึ้งนี่
ดูก็ไปไม่ใหม่มาเอาก่อน
มาเขียน มากินอยากกินผัดเผ็ดปลาดุกบ่
ก็ขอบคุณ
สี่โมงกว่าเราจะมา
แม่พัดนะคะมาถึงแล้ว
เรา
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ